อะไรกันคะเนี่ยคุณตำรวจ เกรงใจพระประธานหน่อยสิคะแล้วมาจับฉันทำไมทำไมไม่ไปจับไอ้คนที่มันฆ่าน้องสาวฉันนุ่น คุณตำรวจคะ คุณตำรวจต้องจับมันมาให้ได้นะคะ คนสนิทกันแท้ๆอะ
คุณมีหลักฐานเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ นี่ค่ะ นางดาวนี่แหละค่ะ ที่อยู่กับน้องพิมเป็นคนสุดท้าย มันเป็นคนใช้ในบ้าน